ไอ้เจ้าโจรโรคจิตนี่แกจับพวกฉันมาทั้งกลุ่มเลยงั้นเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะนะแก คิดว่าที่นี่จะขังฉันไว้ได้ง่ายๆงั้นเหรอไม่มีทางซะหรอก เราต้องหาเบาะแสที่จะออกจากที่นี่ให้ได้ ปุ๊บ เปิดไม่ได้เลยนะ ไม่มีอะไรเลย นี่มันไม่มีของเลยเหรอที่นี่ เฮ้ย นี่เราไม่มีอะไรที่จะใช้ออกจากที่นี่ได้เลยเหรอ ตรงนี้มีจุดกากบาทอยู่ อ๋อเรามีอะไรเกี่ยวกับหลอดไฟแน่ๆแต่ตอนนี้ เราจะออกจากที่นี่ยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเราได้มีดเดี๋ยว มันพอจะงัดออกไปได้ไหม งัดไม่ได้ เอามีด เฮ้ยตรงนี้มีกล่องพยาบาลอยู่ เฮ้ยเราสามารถเปิดได้ดีได้ล็อกพิกมาแล้ว <laughs> ข้าบอกแล้วไอ้โจรโรคจิตไอ้แกน่ะไม่มีทางจับข้าไว้ได้หรอกจำเอาไว้ด้วย ตรงนั้นมีหมาเฝ้าอยู่ เจ้าหมาน้อย แกเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เจ้าหมาน้อยนี่ แกจะส่งเสียงทำไม แก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เฮ้ย ไอ้เจ้าหมามันส่งเสียงอะ ห้องข้างหลังนี่คือห้องอะไร มันกำลังจะมาแล้วมันกำลังจะมาแล้วเรายังไม่ได้ไปไหนเลย ไอ้เจ้าหมาแกส่งเสียง เฮ้ย มันให้หมามาเฝ้าเราไว้ เฮ้ย นั่นมัน ไอ้เจ้าโจรซานตาคลอส
Huh? Well, wait a second.
แก แกจับฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ รู้จักกับแกเลยนะ
Something's wrong. The mind's playing tricks on me.
มันไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติในนี้ ก็ยากหน่อยแหละนะ เอาล่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าหมามันจะกัดเรา อย่าออกไป แล้วเราจะออกไปยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้น ตรงนั้นมีชุดชุดของใครอะ มีชุดอยู่ เฮ้ยแล้วก็มีหัวฟักทองอยู่ข้างในนั้น เอาละตอนนี้ มาเลยไอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โห ยังไม่ได้ไปไหนเลย อันนี้ก็ล็อกอันนี้ก็ล็อก มีเชือกด้วย ตรงนี้มีเชือกเดี๋ยว มีกระดิ่ง ไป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 มันมีโอ้โหต้องเดินดีๆโอ้นี่ไงมีกับดัก โอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลยเว้ย มาแกไม่มีทางจับจะได้หรอก แกไม่มีทางจับฉันได้เพราะว่าฉันยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> เฮ้ย เจ้าโจรซานตาคลอสโรคจิต ฉันอยากเปิดออกไปอัดหน้าแกจริงๆเลยนะ เฮ้ยนี่เดินมาใกล้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
Well, wait a second.
ก็ดูหัวมันดิ
Something's wrong here.
หัวมันมีหลอดไฟด้วยอ่ะ ว้าวเท่จริงๆเลยอ่ะชุดเกย์อ่ะ <laughs> หมวกซานตาคลอสแต่มี
My mind's playing tricks.
หลอดไฟด้วยแล้วเอาหลอดไฟไปติดไว้ตรงไหนเอ๊ะสายโยงตรงไหนล่ะถ้าที่ทำไม่มีไฟ รีบออกไปเลยนะ อุ้ยสองครั้งแล้วสองครั้งที่มันโผล่หน้ามาเรายังไม่ได้อะไรเลยเดินดีๆ ระวังระวังเรื่องของกับดักด้วย ตรงนี้มีกล่อง ต้องใส่รหัส เดี๋ยวนะ เราต้องค่อยๆไป เฮ้ยในนี้มีประแจ เอาละ ประแจ ในนี้มี ต้องใช้ต้องใช้มือจับโอ้ โอเคใช้มือจับใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มีน็อต ข้างในมีกุญแจด้วย เอาละเก๋ไม่รอดแน่ไอ้โจรกระจอก โอเคกุญแจกุญแจใช้ทำอะไรล่ะเนี่ย เราต้องดูของให้ดีว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้มีขวานอยู่ แต่เหมือนจะขาดมือจับแล้วนะ แล้วก็ เฮ้ยอันนี้หยิบได้ด้วย เดี๋ยวโอ้มันเอาไปเอากลับได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรู้เอา ขันในนี้เหรอ เอากุญแจใช้ทำอะไรกุญแจขันไม่ได้ เปิดปิดไฟได้ด้วยเดี๋ยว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  อุ้ยมันก็เดินลำบากแล้วนะมันมีกับดัก กุญแจขันตู้นี้ได้ไหม ไม่ขันไม่ได้ แล้วให้ไปใช้ไหนแล้วเนี่ย ล็อกพี่ก็ใจไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยสักอย่าง เอาไงดี เราเดินไปไม่ได้เลยอะ เฮ้ย เอ้า งี้มันจะไม่มาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรที่ใช้การได้บ้าง เอ้า มันไม่ได้ยินเหรอ ทำไมมันไม่มีเวลาขึ้นน่ะ เดี๋ยวนะถ้ามันไม่ได้ยินแบบนี้ก็ดีเลย รีบหาของก่อน ใต้นี้มีอะไร ใต้นี้ไม่มีของ
That's a great place to hide.
โอ้ตรงนี้เป็นที่ซ่อนที่ดีใช่ไหม เราสามารถซ่อนเวลามันมาได้โอ้โอเค แต่เดี๋ยวนะเหมือนเราได้มือจับมา เอ้าฟักทอง หนึ่งทับยี่สิบคืออะไร ไม่มีไฟตรงนี้ โหมันมืดสนิทหรือต้องหาไฟมาไต่ก่อนฟึบลงมาลงมาฟึบ เราได้ที่ขันประตูแล้วก็ เฮ้ยเก้าอี้เอาไปได้เก้าอี้เอาไปได้แบบนี้ดีเลย นี่ นี่รอยนี่ไงหลอดไฟใช่ไหมนี่ไงวางแบบนี้ไงเออเราเห็นกากบาทตั้งแต่แรกเรียบร้อยเราได้หลอดไฟแล้ว ต่อโต๊ะไปวางแต่นี้เหมือนมือจับ มือจับจะไปใช้ตรงไหนได้ล่ะ เดินดีๆ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย ชูเวบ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 วางไว้ที่เดิมแล้วก็ เราเอาหลอดไฟ มันมืดเกินไปใช่ไหมนี่มันไม่มีหลอดไฟจริงๆด้วย เรียบร้อย เปิดไฟ โอ้ มองเห็นแล้ว เอาล่ะตอนนี้ เราจะต้องทำไงอันนี้ต้องใช้ไขควงมาขันอีก ใช้ไขควงแล้วก็บีเจกันอยู่ตรงนี้ ของไหนที่มันเรืองแสงเนี่ยรู้สึกว่าอันนั้นจะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อันนี้เหมือนจะต้องอะไรมาทำลาย หรืออาจจะเป็นขวานก็ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่ได้เรืองแสง อะไรพอจะใช้ได้บ้าง เฮ้ยอันนี้มีกล่อง รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้นะกล่อง <laughs> มันเป็นหมวกคริสต์มาสอะ เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เจอฟักทองโอเคสองทับยี่สิบอันนี้ปะ โอ้โห อูหาไม่เจอ สับไฟขึ้นแล้วไงต่อ แค่เนี้ย ฮัลโหล เอ้า อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วตูจะเข้าไปห้องนั้นยังไงอะ มันไม่มีของอะไรแล้วเหรอโอ้โหตูก็หาไปเถอะโอ้โห นี่ไงคุณจี โอ้โหหาทั่วหาแบบโอ้โหหาหมดเลยจะต้องขึ้นมาที่นี่ใหม่หาแบบทั่วเลยจริงๆนะ ไม่รู้ว่าโอ้โหจะไปต่อยังไงอะตอนแรกนึกว่าจะต้องกลับไปใหม่ซะแล้ว นึกว่าจะต้องให้มันเจอซะก่อน เฮ้ยเราปิดไฟยังวะ ข้างบนปิดแล้วเนาะไอ้บ่านี่ก็ขู่อยู่ได้ เฮ้ย โอ้โหเราก็หาของไปเจอ มันมีตู้ซ่อนอยู่ โอเคเปิดได้แล้ว เฮ้ย ฉันหิวเหลือเกินน่ะแต่ฉันถ้าฉันกินไปเผื่อมันจับสังเกตได้แล้วนะ มันอาจจะสังเกตเราได้ อย่าเลย อันนี้มีเกะอยู่ อ่ามือจับมันหายไป โอเคมีของไหมไม่มี ของทุกอย่างต้องอยู่แบบเดิมนะ ตู้ตู้เหมือนจะต้องใช้อะไรตัดโอเคนั่นก็ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นช่องถ่านเฉยๆทำไมมันลึกลับซับซ้อนจังเลยล่ะ เปิดออกมาไม่ได้ ในห้องนี้อะ ห้องนี้เข้าไม่ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะมีรหัสอยู่ตรงนั้น แต่มันเปิดไม่ได้อะดิ เฮ้ยแต่เหมือนมันอ๋อมันทะลุไปไปทะลุไปหาห้องเรา ไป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  ฟึบ โยกโยก แกแกไม่มีวันจับฉันไว้ได้หรอกนะ หกสองสี่โอเค นี่แหละเป็นไง ไอคิวฉันสูงกว่าแกอะไรเจ้าโจโรคจิตหกสองสี่เอาละ นี่มือจับเรียบร้อย <laughs> ขอให้ได้ของดีๆเถอะ มือจับอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยครีมตัด ว้าว อะไรอะชาวประมงตกปลาเดี๋ยวชายตกปลานั่งอยู่เขารอเหยื่อกินเบ็ดมาเป็นชั่วโมงแล้วเมฆฝนก็ก่อตัวไฟก็ดับลงพร้อมกับฝนตกเหลือแค่ตาของชายคนนั้นที่เศร้าอยู่อะไรวะอะไรวะงงวะเดี๋ยวเอ้ย เฮ้ยมันมีปริศนาอะไรเอ่ยเหรอ หรือเราต้องอ่านอันนี้ให้เข้าใจถ้าสังเกตดีๆนะสังเกตดีๆเก๊อะมันจะมีไอ้นี่อยู่เหมือนปริศนาอันนี้จะเป็นลูกตาไฟ ดวงจันทร์ดาว เฮ้ยมันมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าดาวหายไปจากฟ้าเออ โอ้สตาร์หายไป อย่างนี้ไหม เหลือแค่ตานี่ไง เหลือแค่ตาของชายที่เศร้าหมอง มันเหลือแค่ตาไว้โอ้โหเป็นไงความคิดลับลึกโอ้โหไม่เปิดด้วย ประตูเข้าไปในนี้ก่อนดีกว่าเอาเข้าไปไม่ได้ด้วยประตูเก่าแล้วฮะ ไม่สามารถเปิดได้ อย่าบอกต้องใช้ขวานนะ ปิดไว้ก่อน นั้นมันก็เหลือแค่ตรงนี้แล้วว่า เฮ้ยเอ้าเรียบร้อยฮะโอ้โหได้กุญแจมาแล้ว เดี๋ยวนะแล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรวะอยากจะอ่านอีกรอบเหลือเกินดาวหายไปฮะแล้วก็ไฟดับลงไฟดับลงนี่ไงไฟไฟข้างล่างดับลงดาวหายไปอันนี้เกี่ยวอะไรเนี่ยความมืดเหรออ๋อ จู่ๆเมฆฝนก็เข้ามาปกคลุมทำให้ ความมืดเข้ามาอันนี้มันเป็นรูปดวงจันทร์ไม่ใช่หรอวะโอ้โหสลับซับซ้อนช่างมันเถอะเมื่อกี้เปิดไว้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหมโอ้จำไม่ได้ น่าจะประมาณนี้แหละเราต้องทำไว้อย่างเดิมแล้วกุญแจนี้ไปใช้ที่ไหนอะ เรียบร้อย เฮ้ยสเปรย์ว่ะสเปรย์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 นี่สเปรย์กรงนี้ใช่ไหม นี่ไงเรียบร้อยไปดีเปิดกรงได้ โอ้โหด้ามขวาน เอาล่ะตอนนี้ เราเอาด้ามขวานมาใส่นี่ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห เราได้ขวานแล้วขวานขวานขวานเอาไป ขวานเอาไปเฉาะแจกันได้น่าจะเอาเอาไปทุบแจกันได้แล้วก็ประตูเก่าอันนี้เปิดไม่ได้น่าจะใช้ขวานเหมือนกันคิดว่านะ แต่ไม่เป็นไรถ้าถ้าเราใช้ขวานปุ๊บอะมันจะเสียงดังแล้วเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะมา เราเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ทีละอย่าง เฮ้ยเอา เฮ้ย เอาเฮ้ยได้แม่เหล็กได้แม่เหล็กเดี๋ยว ชิปแล้วไอ้ชิปแล้วเฮ้ยมันมีเศษขวดอยู่ ไม่กวาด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 ใช่ไหม เอาไม่ได้วะ โอ้โห โอ้โอ้ เฮ้ยมันมาแล้วแกเอาขวานไปแกอย่าอย่า โอ้ ยปวดหัว นี่แกเอาของฉันไปหมดเลยหรือไงวะเนี่ยฉันอุตส่าห์ทำปริศนาออกมาได้เอาละแต่อย่างน้อยเราก็รู้เลยว่าที่นี่มันพอจะมีอะไร นี่ไงเราได้พลิกล็อกอีกแล้ว ห้องนี้อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ โอเคอย่างน้อยมันก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจ ในพื้นที่แห่งนี้เราต้องเอาเก้าอี้มาตรงนี้ขอออกไปก่อนแล้วกัน ดูกับดักด้วย ใช้รหัสเดิมปะเนี่ย อาจจะไม่ได้ อะไรวะรหัสก็จำไม่ได้อีกโอ้โห โอ้กว่าจะเข้าประตูได้ ตูไม่น่าเลยไม่น่ามันถูกจับเลยแต่มันก็ไม่ทันเวลาจริงๆอะนะ ไอ้หมานี่มันจะเห่าทำไมวะ เดี๋ยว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  โอเคกุญแจขันได้แล้วกุญแจขันได้แล้ว
Need to go back to the cell.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินดีๆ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 โอ้โหมันระวังกับดักไงตอนนั้นที่โดนจับได้ก็เพราะต้องมาระวังกับดักมันนี่เลย เห่าทำไมเนี่ยเจ้าหมาน้อย เฮ้ยเก๋อย่าให้จะโดดไปได้นะ มันมาแล้ว โถ่ไอ้ต้องมาเดินระวังกับดักมันอีก เฮ้อ
Well, wait a
อย่างน้อยตอนนี้เรารู้แล้ว
Something's
เรารู้ไอ้นั่นแล้วความลับ ปริศนา โอเคเราเปิดห้องนั้นได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูรหัส รีบไปเลยนะไอ้เจ้าโจรซานตาคลอส เราจะวิ่งเส้นนี้ได้เราวิ่งเส้นนี้ได้ตรงนั้นมีกับดัก โอเคไป รีบเลย เอาละตรงนี้ ฟึบปิดอันนี้เปิดอันนี้โอ้มันยังหืมมันยังไม่มีมือจับไง เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โถ่เอ้ยเราไม่น่าเลย รีบไปดูรหัสก่อนหนึ่งแปดเก้าโอเค ฟึบ หนึ่งแปดเก้า เรียบร้อย เดินก็ต้องระวังกับดัก ได้ครีมโอ้ ได้ครีมโดนแล้วมีแววว่าโดนแล้ว มันจะมีไอ้นั่นตกลงมาอีกใช่ไหม มันทำไมขวดมันตกอ่ะ ได้กุญแจได้กุญแจ เดี๋ยวนะได้ขวดมันตกต้องทำไงวะ ไม่ดูพื้นไม่ได้อะดิ ช่างมันเถอะเว้ย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยฟึบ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 มันจะรู้ตัวไหม มันจะรู้ตัวไหมว่าเราเข้าไปห้องนั้นแล้วอะก็มันมีขวดตกไง ไอ้ขวดบ้าเอ้ย ขวางอะไรอยู่ล่ะ ไฟปิดแล้วตรงนี้ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว เก เกยา มันเห็นขวดแน่เลย
Wait a second.
แล้วเราต้องทำไงกับขวดวะ เออก็รู้ว่าขวดมันตกแตกเว้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันโอ้โหมันมาแล้ว โอ้ยมันต่อยเลยวะ โอ้ยโอ้ยมันต่อยอ๋อ แกเออ โอ้ยไอ้เจ้าโจรจะโหดไปไหนวะ มันต่อยเราเลยอะ แกจะโหดเกินไปแล้ว ไหน จำไม่ได้เลยกุญแจมันไม่บอกเฉพาะวะว่ากุญแจตรงไหนใช้ตรงไหนเนี่ย โอ้ปะโถเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเราได้กุญแจนี้แล้ว มีอะไรไหม เฮ้ย ไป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 เร็ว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  รีบหน่อยโอเค โอ้ โอ้โหกระดิ่งมันดังอ่ะรอบที่แล้วไม่เห็นมันดังเลยวะ <laughs> รอบที่แล้วทำไมมันยังไม่ดังเลย มันมาแล้ว มันเข้าไปดูแล้วเราลืมอะไรเปล่าไม่น่าจะลืมฮะไม่น่าจะลืม
Second.
Something's wrong here.
ไม่มี ฉันไม่ได้ออกไปเลยนะเพื่อน เออไอ้เจ้าหมาตัวนั้นแหละมันไปทำกระดิ่งดัง เอาละ ตอนนี้ต้องรีบเลย เฮ้ยได้ประแจ สวยงาม เอ้ยกับดักอะไรมันจะพรางตาขนาดนั้นเนี่ยได้ขวาน เอาละ คราวนี้เราเชี่ยวชาญแล้ว เราเชี่ยวชาญแล้วไม่มีปัญหา เออ มันอาจจะดูกังวลและตึงๆไปหน่อยนะ มันก็ลุ้น กลัวมันจับได้ไงโอ้ ไม่มีของด้วยแต่มีโอ้โหความลับไม่ต้องแล้วฉันจับได้แล้วนี่รหัสที่ฉันหามา นี่ไง ฉันจำได้เลยเว้ยปริศนาของฉัน อุตส่าห์ไขตั้งนาน แกจะมาเปลี่ยนสูตรไม่ได้ <laughs> จะมาเปลี่ยนสูตรไม่ได้นะ โอเคอ้าวอะไรวะเนี่ย เบิร์ดในนั้นจะมีถังอะไรบางอย่างอยู่ ที่เราเห็นแล้วมันจะมีจุกอันนี้ด้วยหรือต้องเอาอันนี้แหละ เอาอันนี้ไปแทง แต่เราเข้าไม่ได้รอบที่แล้วเราก็ไม่ได้ลองเราคงต้องลองใช้ขวานทุบดูละ ลอง ได้จริงๆด้วย ขันเร็วเร็วเร็วเอ้ยได้เฮ้ยโอ้โหมีของเยอะเลย เร็วเร็วโอ้โหมันไม่ทันแล้วเนี่ย มันไม่ทันแล้วเว้ย ไป เอ้ยทันเว้ยทันปะวะ ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วโอ้โหเก่งไปหมดเลย เราเราโลภมากเองที่เราจะเอาทุกอย่างมา แต่ นั่นแหละจะทำให้เรา รีบออกไปจากที่นี่ได้แล้วเรารอบหน้าค่อยมาช่วยเพื่อนแล้วกันนะ เพื่อนๆฉันขอโทษนะฉันขอออกไปก่อน ขอไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน
Well, wait a second.
ถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ฉันจะต้องกลับมาช่วยเพื่อนฉันแน่นอน
My mind's playing tricks on me.
โอเค มันไปซะ คอยก่อนนะเพื่อนๆถ้าฉันออกไปได้ยังไงฉันก็ต้องกลับมาช่วยพวกนายแน่นอน แต่ตอนนี้เราต้องรีบออกไปก่อน ไปไปเลยโอเค ฮู้หลอดแล้วเว้ย นี่ไงมือหมุน นี่ไงใช่ไหม เอาละ เอา เอา เฮ้ยหรือว่าไอ้เจ้าแม่เหล็กตอนนั้นที่เราได้มาแต่มันยึดไปแล้วล่ะนะ หมุนลงไปก่อนเดี๋ยวมันรู้ เออแล้วมันไม่รู้ได้ไงว่าเราเอาด้ามขวานมา <laughs> เกมไม่รู้ได้ไงก่อนฮะ อันนี้เราเปิดไปแล้วโอเคลืม แล้วก็เกะอะไรเราเปิดหมดแล้ว เอา มันปิดอีกรอบเหรอ อ๋อมันต้องเปิดใหม่ใช่ไหม เฮ้ยเอา โอ้เอาเราเอาอ๋อเราเอาน้ำมันมาแล้วเหรอ ปะโถเอ้ยลืมอีกแล้ว โอ้โห เอ้ยจริงๆนะบางทีจำอะไรมากๆมันก็ลืมไง ในห้องนั้นน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวเราขอหาก่อนนะสำรวจแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่มีอยู่แล้วอันนี้ด้ามอะไรใช้การไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ มันเป็นของหมด อันนี้เราเอาไปหมดแล้วกะละมังกะละมังซักผ้าเอาได้ไหมไม่ได้ <laughs> เจ้ากะละมังไปทำอะไรวะ โอเคมันไม่มาดูประตูเก่าด้วยนะที่เราทุบพัง งั้น ห้องนี้ก็ไม่น่าจะเหลืออะไรละ เหลือแต่ข้างบนสิ ไอ้ที่เจกันไง เจกันเดี๋ยวเราลองเอาขวานไปทุบก่อนถ้าไม่ได้ค่อยเอาไอ้นี่แล้วกัน ถ้าไม่ได้ค่อยเอาไม้ถูพื้นมาเผื่อมันจะทุบเบาลง แต่ประตูนี้ นี่ โอเคดับไฟแล้วฉันเข้าไปได้แล้วเรียบร้อย เก้าอี้มา โอ้ เสียวเว้ย ฟึบ ได้มาแล้วรีบเลย ดืดๆๆไอหมาบ้าอย่านะ เอาหลอดไฟไปใส่ก่อน ฮึบ โอเค ได้แล้ว ข่าวนี้เลยแกฉันไม่พลาดแน่อันนี้เหมือนจะต้องเอาไขควงมาขันนะ เพื่อลื้อเอาสายไฟอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้รู้สึกว่า นี่ไงตู้นี้ เดี๋ยวเราไอ้ ตู้นี้ไม่มีอะไรเลย ไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้ก็ต้องใช้ของมาเปิดโอ้โห งั้นสิ่งเดียวที่เราพอจะทำได้ ก็คือ ทุบสิ เรียบร้อยเอ้ยนี่ไงเราได้แม่เหล็กแล้ว ลงด่วนลงด่วนลงด่วน เร็ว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  ทุกอย่างวางไว้เหมือนเดิม แม่เหล็กค่อยไปขันแล้วกัน ไม่ทันแล้วถ้าเราเอาแม่เหล็กไปใส่เลยนี่เรียบร้อยเราได้จะโดนแน่จังหวะหมุนขึ้นมา ทุกอย่างน่าจะเหมือนเดิมหมด น่าจะเหมือนเดิมหมด มันมาแล้วอาจจะโจรซานตาคลอส เฮ้ย นี่แกเดินมาหาฉันเลยเหรอแกไปดูห้องนู้นสิเสียงมันดังมาจากห้องนู้น ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
Huh? Well, wait a second.
เออไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ
Something's wrong here.
เชื่อฉันสิ
My mind's playing tricks on me.
รอดแล้วเรา เดินช้าด้วยนะ <laughs> กว่าจะเดินออกไปเดินช้าด้วยนะ ไปละ รู้สึกว่าตรงนั้นเหมือนจะมี ที่ประตู เนี่ยเหมือนจะมันจะมีเคยมีเชือกมัดอยู่เห็นไหม เราอาจจะสามารถเอามามัดได้ถ้าเกิดเราหลอกให้มันเข้าไปแล้วเราก็มัดไว้ จากนั้นเราถึงจะออกได้ใช่ไหม มา ตามขั้นตอนก่อนแล้วกันตอนนี้ ไอ้เจ้าโจรคนนี้มันฉลาด เราต้องค่อยๆทำไปทีละอย่าง คราวนี้แหละเราต้องออกได้แน่แม่เหล็ก ต้องหาอะไรให้ข้าเถอะ อะไรอะ กุญแจอีกแล้วโอ้โหมันกุญแจทุกอันเลยไงวะ กุญแจก็ไม่บอกด้วยว่ากุญแจไหนบ้างอันนั้นในนั้นน่าจะครบหมดแล้ว แล้วมัน มันให้เอาไอ้นั่นมายังไงวะน่ะ ไม้ถูพื้นมันเอามาไว้ทำอะไร ไอ้บ้านี่เฮ้ยอ๋อข้างบนนี้มันมีกล่องหนึ่งที่เรายังไม่ได้เปิดใช่เลย นี่ไง เรียบร้อยนี่ไงเชือกเอาละตอนนี้ ไม่มีของแล้วนะ เหมือนเราจะได้เชือกแล้วเดี๋ยว จังหวะที่มันมา จังหวะที่มันมา เราจะซุกอยู่ข้างล่างนี้ เพราะว่าเราเจอที่นี้แล้วมันรู้สึกปลอดภัยถ้าซุกในนี้ โอเคถ้ามันวิ่งขึ้นไปดูข้างบน เราก็ค่อยออกมา แล้วก็มัดเชือกมันไว้ สวยงาม มัดไว้ตรงนี้เลย แต่เราจะทำยังไงให้มันมาล่ะถ้าเราเปิดไฟข้างบนไว้ก็ได้เดี๋ยวเราออกไปให้หมากัดเลยแล้วก็ปามันเห็นประตูนี้เปิดยังไงมันก็ต้องมา ประตูนั้นเราก็เปิดไว้ เฮ้ยนี่ไงออกไปไม่ได้
Hell are you barking?
ซ่อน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  ตามแผน ขอให้รอดด้วยเถอะ ถ้ามันมาล่ะมันจะไม่เห็นเราอยู่ใต้นี้จริงเหรอ มันจะวิ่งขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่าเราเปิดไฟข้างบนไว้ ขอให้มันไปทีเถอะ เราต้องรีบออกไปให้ไวที่สุด
Oh, shut up! I will lock him up when he goes up to the attic.
นี่ไง เราจะต้องล็อกมันไว้
Such a bastard!
You decided to play hide and seek.
มันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว เร็ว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 
Let's do it.
นี่ไงมัดไว้ โอ้ยไอ้เจ้าหมาแกอย่ากัดฉันสิ ฉันไม่เปิดให้แกหรอกฉันไม่เปิดให้แกหรอกฉันไม่มีทาง แกอย่าเพิ่งออกมานะเว้ยไอ้เจ้าหมาบ้านี่กัดอยู่ได้ไอ้ปล่อยฉันเออไปนักดี